น้ำต้มใบกระเพราแดง ราชินีแห่งสมุนไพร รักษาได้หลายอาการเลย กรดไหลย้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นหน้าอก รักษาแผลในกระเพาะ ลดไขมัน แก้ปวดหลัง บำรุงสายตา ช่วยในการมองเห็น ช่วยป้องกันรักษาดวงตา ลดอาการบวมของเส้นประสาทตา จากการป่วยโรคเบาหวาน และสรรพคุณทางยาของกระเพราแดง รักษาอาการวิตกกังวล เครียด ซึมเศร้าได้ ใบเขาเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการขับไขมันลดน้ำตาลในเลือดได้ ใช้ยอดกระเพราแดง เก้าถึงสิบ ยอด ล้างแล้วต้มกับน้ำหนึ่งลิตร ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สูตรนี้ยายดื่มทุกวันร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมาก ต้มดื่มติดต่อกัน เจ็ด วัน ดื่มแทนน้ำได้เลย เพื่อรักษาอาการที่เราเป็นจะได้หายไวๆ น้ำต้มใบกระเพราแดงยังช่วยเพิ่มน้ำนมหลังคลอด รักษากลากเกลื้อน ขับเสมหะขับลม เป็นสมุนไพรที่ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ หามาปลูกไว้แล้วลองต้มดื่มรักษาสุขภาพตัวเราค่ะ